Es feroz. ไปเชื่อตระเสาะติสตระเสาะอดิสตระเสาถนนไหนดีไปถนนไหนลูกถนนนี้หรือไปถนนนี้มาถนนนี้มาทางนี้ใกล้กว่ามาที่ลิกทางนี้ใกล้กว่าย่าดั๊กส์มาทางนี้ใกล้กว่าโอ้เดสตระเสาะไปค่ะอ ถไฟไหมขึ้นรถสตราเส้นบานไหมเหมือนนี้วันนี้ขึ้นรถสตราเส้นบานไหมรถไฟผ่ <c oughs> ฟานหน้าบ้านนะคะรถไฟฟ้าผ่านหน้าบ้านขึ้นสองป้าย ไปลิกคุกบ้าจ้ากว่าจะถึงบ้านย่างเด่นไปเรื่อยอะเล่ะ เป่าลูกเป่าเ,เ,เป่าเป่าเป่าเบาๆเป่าใส่ปากเป่าย่านย่านตอนมันปลิวค,คุณมามันย่านมันคือแมลงค่ะมันย่านแมลงอ่ะนกมาจะ้ะนกมาเอาไปเป่าเด็ดบ๊เป็น โอ้ดอกกล้วดอกนี้ใหญ่มากเลยดอกไม้ ไล่หลอกเลยเอาไหมอ้าวทอาทำไมอ้าเมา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 ัาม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 าามามาา ผมเลิกเรียนครับเอาปุ่นเอาปุ่นปีนขึ้นเอาเอาฝากชิสบายบายบายชิสบายบายสวัสดีครับเอ้ออ่อนตอนนี้มาอ่อนตอนนี้อ๋อเป็นใครมาเห็ดทถนนสีฟ้าไว้เอา้าเอาเขีด ขีดเป็นทางสีฟ้าไว,าว้ว้าว,ไ,วไ,ไปจ้าอ๋สตาร์เส้นบานโอ้โหแดนมีขึ้นรถไฟอันนี้ตอนไปขอนกลับลูกสตาร์เส้นบานคาะกลับไหนอัสซิส <prat' S 2> Tschüss, komm doch nach Stadt. Ich darf nicht mehr nach Stadt. Nicht in unser Haus. Nicht nach unserem Haus. Tschüss. Bye-bye. Alles gut? Oh, ja, können wir losfahren? Losfahren? Nicht in unser Haus. Nicht in der Stadt. มันไม่ได้ไปบ้านเราลูกรถไฟไม่ได้ไปบ้านเราอ๋อรถไฟไปในเมืองไปจ้ะสถา,านีานบ้านคมสถานีบ้านคมดีใจาย Oopa! Come! <laughs> trans. ist am hier. von der. ein. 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 ein Ich weiß ja doch, ja, aber ich Kystbeveg! De toler su. sol! my baby my baby my baby ยังยังเดาเดาดินัง้าวเธอไดด้วยนอ้าวเธอไมพูดด้วนะอวเธอไม่พูดด้ว a นะอ้า k my b a b baby ah อ The two children are going to get a horse and come to the and. Papa, baby. baby. Mm, my baby. My papa. Lieber papa. Lieber mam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 a. liebe Papa, ja, mhm. lieber Baby. Ja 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 und dann schon an. ja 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 und dann mhm. das dann oh oh das ist also gerade runtergefallen das hat das Brot getan das ist, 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 ist das Brot das da an denn das Brot ist kaputt und wird das Mm. Was sagt Oma? Mm. Der Kindergarten. und Kindergarten. Viele Kinder. Das ist Kindergarten. we wir blaue in In Kindergarten. we we oder andere, we oh, oh, die Kinder Baby. oh, we. oh, oh, Kinder alle oh, we โอ้อ <Yeah. S 1> oh, oh, mm ุล hmm. ฟ really, oh, mm ิล hmm. really, oh, ิกเอาเวเว่ย์นายโอ้ฟิลิกไม่เวเว่ย์อืมฟิลิกเวเวนิคโอ้ฟิลิกเวเวนิคไม่ฟิลิกไม่ร้องไห้อืมฟิลิกเวเวนิคโอ้ฟิลิกไม่ร้องไห้เด็กคนอื่นร้องไห้อันอะไรคินอิสเวเว่ย์อินคินนักการเดินคินนักการเดินเวเว่ย์โอ้คินนักการเดนมีเดเวเว่ย์ Kinder wehweh? Kinder ist wehweh, immer. Mm. Und Felix nicht wehweh. Oh und Felix, wie Felix nicht wehweh. Felix, Felix macht nicht wehweh? Oh, nah. wow. Und viele wie du? <laughs> <laughs> Felix, wie du baby, <hums> baby, Baby, wie du? Nein. Könnt ihr วีมา克สวัสด,ดีครับอ้าวสวัสดีครับทำยังไงอ้าวคนขี่ดื้อฟิลิกคนขี่ดื้อขี่ดื้อไหมฟิลิกสวัสดีครับทำยังไงกินน้ำเอาจะกินนมอย่างเดียวใหญ่แล้วกินน้ำไม่กินน้ำไม่กินเอ้าบ้าไอเขาเลยแม่กินนมใหญ่แเราด้วยนี่สองขวบกว่าสองขวบแปดเดือน pak di capก่อน no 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 nom nom, nom. nom, nom. libe mama no <laughs>